นกเวียนมาแล้วธงลงแล้วเอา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 สีแดงสีแดงจ็อกกี้สีเหลืองนำหน้าสีเหลืองนำหน้าสีเหลืองนำหน้าสีน้ำเงินตามแซงจะแซงแล้วจะแซงแล้วตีเข้าไปเอาตีเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป เอาเอาตีเข้าไป ตีเข้าไปตีเข้าไปแซงเข้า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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาแล้ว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 แซงเข้ามาแล้วแซงเข้ามาแล้วเอาสีครับจะแซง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 สีน้ำเงินตีไปตีไปเอาเอาเอาสีแดงจะแซงแล้ว
เอาชิงชิง ชิง
สีแดงจะแซงแล้วเอาเอา
เชียร์ ชิง
เอาสีแดงจะแซงแล้วสีแดงจะแซงเอา เอาทั้งมาทั้งคนทั้งมาทั้งคนช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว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  ช่วยพลิกด้วยช่วยพลิกด้วยนั่นแหละครับมันอันตรายอย่างนี้นะครับเราถ้าเราไปเข้าอยู่ใกล้ๆมันนะครับขนาดจ็อกกี้เองก็ยังเจ็บนะครับยังเจ็บนะครับลามาลงเนี่ยครับ มาลงทับนะครับมาลงทับออกออกหน่อยออกหน่อยคนมาแล้วมาแล้วจะเข้าเส้นชัยแล้ว ต้องไปเลย ไปที่ห้องพยาบาลไปที่ห้องพยาบาลเร็วด่วนด้วย สีแดงแซงแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหสุดยอด
แพทย์ประจำสนามมีไหมครับ
สุดยอด
นะครับแพทย์ประจำสนามมีไหม ช่วยดูด้วยนะครับช่วยดูด้วย
อสมเข้าไปช่วยทีอสมมีไหม
อ่ารอบที่สองนะครับรอบที่สองนะครับโดอ่าเมื่อกี้รอบที่หนึ่งนะครับนี่รอบที่สองกำลังวิ่งอยู่นะครับ
ยาย กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่ กำลังวิ่งอยู่จะเข้ารอบสองแล้วจะเข้ารอบสองแล้ว
กำลังวิ่งอยู่นะครับ
สีแดงนำหน้าสีแดงนำหน้า สีแดงนำมาสัดโค้งมาแล้วสัดโค้งมาแล้วสีทองตามหลังจะแซง
เอาเป็นชัยโย
ตีตี ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป
หนึ่งสองสามนะครับ
โอ้โหเข้าเส้นชัยสีแดง
นะครับหมายเลข
มาดูกันสีแดงสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะครับขับม้านะครับ
อันตรายนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ง่ายๆ
อันตรายเวลา